สวัสดีครับว่างเกินทำไรดีวันนี้เรามา Workshop ครับผม กับกลุ่มเพื่อนๆผมนะครับผม เดี๋ยว เราตัดภาพไปตอนอยู่ข้างบนเรือ
มันคือหนักไปไหนเนี่ย
ที่สุด เดี๋ยวกูให้นั่ง
โดนนะแบบวันนั้นอะ
เอาแล้ว ผ่านผ่านอย่างนี้ผมชอบนั่งเลยอย่างนี้ผมชอบ อย่างนี้ผมชอบให้นั่งเลย เอาแล้ว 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 เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน เออเล่นก่อนเล่นก่อนนะเล่นก่อนเอาเส้นยังเริ่มเลย เอาเล่นไป เอาเล่นไป เอา กูจะดูนี่มึงจะอยู่ที่ตรงไหนวะเนี่ย
ไปจูนหุ่นนมด้วย
โอเค เอาตบมือ
ไปหาเพื่อนหาฝูงไม่ได้เลยไง
And ไฟพร้อมนะครับ Sound
Speed
กล้อง and action
โกโก้我去啦艾特，我去啦艾特，I want to go พัทยานะ
พัทยาโก้โต
I want
โก้วินบี้บอ
I with you to พัทยาไปเซเว่นวังกะโลปั๊มปั๊มไหม
ปังปังประชาชิกี้ปังโกพัทยา
I want to พัทยาซีนะ
อ่า yes go with me
with you
yeah
cut ครับไอ้เหี้ยหนังเกย์เขาจะคุยแล้ว
ค่อยมาด่าน้องกู แล้วมันใช้เรื่องต้องด่าน้องกูก่อนป่ะทั้งที่
มีแฟนแล้วค่ะ
ก็ผัวมันก็รู้ว่ามึงมันมีแฟนอยู่แล้วแล้วมันยังไปเอากับน้องกูอ่ะ
อ้าวน้องมึงก็รู้ว่ามึงมีแฟนแล้วแล้วใครฆ่าทำไมอ่ะ
มึงจะยังไง มึงจะยังไง
Cut ครับ
ไปด้วยกันทุกวันนี่เป็นเพื่อนกันอีกเหรอ
ช่วงสองนะฮะ อันนี้เบื้องหลังครับผม เย้เป็นไง
ไม่ใช่หรอ
ทำไมไม่ใช่ยังไงพูดดิ
มันมีเหตุผลกันหน่อยได้ปะ
เอ้าก็มีเหตุผลทำไมอ่ะเธอไม่เคยมีเพื่อนเหรอเธอไม่เคยแบบว่าเออเป็นคุยกันเหรอเธอไม่คุยกันบ้างปะ
ไม่ผู้ชายผู้หญิงคนมีเส้นกั้นหรือเปล่า
Cut ครับ
ช่วงพักกองครับผม พักเบรก เอาละครับผมตอนนี้เราพักเบรกกันแล้วนะครับตอนนี้เราพักเบรกกินข้าวนะครับหลังจากที่เรากิจกรรมใช่ครับกิจกรรมกับเพื่อนๆแต่ก็มีนักแสดงหน้าใหม่ด้วยนะครับ ที่รับบทเป็นไอซ์ไซแล้วก็บอสกับแอนนี่ครับผม เดี๋ยวเราไปรอดูกันดีนะครับว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะฮะอันนี้เราพักกินข้าวกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าจะเป็นยังไงเอาละครับผม เอาละครับผมว่างกันภายในดีวันนี้เราไปสัมภาษณ์นักแสดงกันดีกว่านะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับจะเป็นยังไง โอเคครับ อันนี้เราอยู่กับนักแสดงนะครับ
นี่ค่ะ
วันนี้อยากถามบรรยากาศครับ ว่าวันนี้มาเวิร์กช็อปวันแรกรู้สึกไงบ้าง
สนุกดีค่ะทุกคนเป็นกันเองดีแล้วก็ อาหารก็อร่อยค่ะที่นี่
ครับผมได้รับบทบาทอะไรครับ
เป็นตายค่ะเป็นผีสาวอาฆาตแค้นค่ะ
อันนี้ฝากพูดให้ติดตามรุ่นพี่ที่กล่าวถึงหน่อยครับ
ได้ค่ะยังไงก็ฝากทุกคนติดตามเรื่องรุ่นพี่ที่กล่าวถึงด้วยนะคะ ทุกคนตั้งใจทำงานมาก
ครับผมขอบคุณครับวันนี้มาเวิร์กช็อปรู้สึกไงบ้างครับ
ก็สนุกดีนะคะ ก็ joy ดีๆ พี่ๆก็ joy กันเวอร์
ครับผมได้รับบทบาทอะไรครับ
เล่นเป็นแอนนี่ค่ะ
ฝากพูดถึงแบบให้ติดตามรุ่นพี่ที่กล่าวถึงหน่อยครับ
ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะชวนระทึกขวัญได้พอสมควร แล้วก็รู้สึกว่าตัวละครของแอนนี่เนี่ยก็จะพาให้ทุกคนเนี่ยสนุกไปกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพร้อมนะครับพร้อมนะครับ
โอเคครับ
พร้อมกันไหมครับพร้อมกันไหมครับลูกโป่งแตก
เดี๋ยวแค่นี้ก่อน
เมื่อกี้กูแอบเห็นหน้าคนบางคนนั่งอยู่เนี้ย กลัว กลัว
บรรยากาศครับผมบรรยากาศข้างในครับ นะครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องเวิร์กช็อปนะฮะหรือก็คือห้องจัดกิจกรรมของพวกเราครับผมนี่ครับ
เอาเฮ้ย วายสามเนี่ยเอา
ประชุมงานครับผมอันนี้นักแสดงครับ
ใช่ใช่ วายสาร
นักแสดงเข้าไป test บทอยู่ครับผม
เฮ้ย
นี่ครับผม
เลิกกองค่อยว่ากัน
สุดยอดนะครับก็เดี๋ยวเราไปรอดูเนื้อว่ามันมีอะไรให้ดูบ้างไปดูครับผม
จะเบี้ยอะไรนักหนาเนี่ยไอ้คนนี้
เอ้า ก็กูรักเพื่อนไงออกเพื่อนรักกันห้ามเบียดกันห้ามใกล้กันเลยตาย
ไม่ได้ใช่ยับ ไปเร็วๆ กูบอกอย่าดึงเสื้อโอ้ย มันยับ
โหน่ากลัวมาก
ยกขายยกขาเดี๋ยวสะดุดนะไม่ใช่เหรอยกขา ยกขายกขายกขา
มึงก็ไปแกล้งเขาไอ้เหี้ย
เป็นสมาธิสั้นระวังนะจะกระตุกก็จะโดนหน้ากู
คอนเทนต์ครับ
ไม่เอา
ไม่เดี๋ยวว่า
กูเล่นกับมึงนะ
ผมสัมภาษณ์
ไม่รู้เลย
เอาละเป็นเลย
ที่นี่มันเถื่อนว่ะ
ไม่โดนสักที ไม่รับเลยไม่รับละไม่รับ
<laughs>
มันต้องมีเราต้องตัด ไม่เหลืออันนี้
อุปกรณ์แสดงเข้าฉาก ครับผม อุปกรณ์เข้าฉากครับผม ตุ๊กตาผี
ก็กูลือให้มึงจะถือไปทั้งตัว
ใช่ถือไปทั้งตัวก็ไม่น่าได้
โอเคฮะเดี๋ยวผมก็กลับแล้ว
เดี๋ยวกูเดี๋ยวเอาวันรถกูได้
เอาโอ
เดี๋ยวไม่ต้องแบกกลับ
เก็บของ
เพื่อนๆทยอยกลับบ้านกันแล้วครับผม บ๊ายบาย
กูตกใจตลอดเลย
ก็เดี๋ยวเขาจะปิด กองนะฮะอันนี้ก็ซ้อมบทครั้งสุดท้าย ก่อนเข้าฉากจริงวันพุธนะครับผม ใช่เพื่อนกลับบ้านแล้ว
ประกอบร่างแม่ง
ได้เลยเพื่อน
พี่อยู่ต้องประกอบร่างกันไหมตอนทิ้งไปรถกูหนึ่งจริงเลย
โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปแล้วนะเจอกันครับผม โอเคครับผมกลับบ้านครับ
วอล์กเสร็จแล้วนะครับ1 วัน
นี่ครับผมกลับบ้านครับ กลับบ้านครับผมปิดกล้องครับผม เวิร์กช็อปวันนี้จบแล้วนะฮะ ก็ คุ้มค่ากับการมา วันเสาร์ ที่มาเจอทุกคน ครับผมก็เดี๋ยวกลับไปก็คง นอนนะฮะ จากเมื่อวานที่ไม่ได้นอนมาหรือเปล่าอาจจะนอนใช่ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรากลับบ้านเดี๋ยว เมื่อกี้ฝนตกนะ ฝนตกครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง JJ Zone นะครับผมว่างเกินทำไรดีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ